อำเภอบางละมุงประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติอำเภอบางละมุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบางละมุงนะคะจ่าเอกพิทยาพรก่อแก้วปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุงรักษาการแทนนายอำเภอบางละมุงเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติอำเภอบางละมุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะคะซึ่งอำเภอบางละมุงกำหนดจัดกิจกรรมในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าค่ะณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางละมุงนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของตนเองเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคมซึ่งล่าสุดนะคะมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะร่วมสนับสนุนของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆและก็เยาวชนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมเปิดซุ้มอาหารมากถึง ห้าสิบ ซุ้มเลยนะคะโดยเจ้าหน้าที่จะเปิดรับลงทะเบียนในเวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะทั้งนี้เด็กทุกคนจะได้รับหมายเลขเพื่อรอรับของรางวัลแล้วก็ของที่ระลึกหน้างานทุกคนเลยนะคะนอกจากนี้ภายในงานเนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยละค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน